ครับ
เอามาไปเลยคะอ่ะพี่วินขา
อืม
บินด่วนเลยค่ะมิลาน
บินด่วนเลยคืนนี้เลยครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวเสร็จงานนี้เนี่ยต้องรีบไปเก็บข้าวเก็บของแล้วแล้วก็เดี๋ยวเตรียมตัวบินไปมิลานคืนนี้ครับ
เออ
ใช่
ยังไม่ได้แพ็คเลยเหรอ
ยังไม่ได้แพ็คเลยครับ
เอาถือว่าบินด่วนอันนี้คือบินด่วน
ว้าว
ด่วนมากด่วนมากครับ
จริงๆนะคะ เออ
ใช่ก็ ครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่ สี่แล้ว
อืม
ของการที่ได้ไป fashion week นะครับผมก็รู้สึกว่ารออยากให้ทุกคนรอติดตามกับลุคในรอบนี้ว่าจะออกมาเป็นแบบไหน
รอบนี้จะเอาอะไรไปเสิร์ฟบ้างคะพี่
รอติดตามครับเพราะว่ารอบนี้ตั้งใจจะติดกระดุมแค่เม็ดเดียว
ว้าว
ว้ายรอนะคะ
<laughs>
ตั้งใจแต่ว่าเราต้องฟิตเต็มที่เลยใช่ไหมพี่วินเราตั้งใจเตรียม
นิดหน่อยครับนิดหน่อย
ไม่ไม่
นิดหน่อย
รอบนี้ไปกี่วันคะ
รอบนี้ไปประมาณ5 วันครับ
อ๋อ5 วัน
ประมาณ
เคลียร์คิวเรียบร้อย
เคคิวแล้วครับใช่
ไม่ได้ไปคนเดียวเอาน้ำตาลไป น้ำ
ใช่พี่น้ำตาลไปด้วยครับก็จะเป็นครั้งแรกของพี่น้ำตาลหรือเปล่ากับพาด้าน่าจะใช่ครับแต่ว่า ก็เดี๋ยวรอติดตามเหมือนกันเพราะว่าตัวผมเองก็ยังไม่ได้เห็นลุคของพี่น้ำตาลเหมือนกันเดี๋ยวรอไปดู
ในฐานะรุ่นพี่เราบอกพี่น้ำตาลยังไงบ้างว่าต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้าง
ให้หารุ่นพี่เหรอ พี่น้ำตาลน่าจะ professional อยู่แล้วนะครับพี่น้ำตาลเขาเก่งมากอยู่แล้วนะครับผมก็
อ่า ได้เห็นการเดิน คู่กันไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
โอ้ต้องมีอยู่แล้วต้องมีรูปคู่กันอยู่แล้วครับถ้าเราติดตามใช่แต่เราว่าอาจจะคุ้นชินกับคนที่นั่นมากกว่าเดี๋ยวเราก็เป็น คอยเชื่อมโยงให้แล้วก็แนะนำให้ครับ
ก็คือเตรียมลุกไปฟาดกันเลยฟาดฟันกันเลยไหมคะ
โอ้ไปเป็นทีมเดียวกันดีกว่าฮะ
อ่า
<laughs> อย่าฟาดฟันกันเองฮะ ครับผม
รอบที่ผ่านมาเมื่อกี้เห็นที่ไปถ่ายรูปกับนักเตะด้วย
เออ
อะไรนะ
นักเตะชื่อดัง
อ่าครับผม
เป็นยังไงบ้างคะได้พบปะอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับก็ดีใจครับเขาจำผมได้ด้วยอ่ะ
จริงเหรอคะ
ผมก็ดีใจมากๆครับแล้วเขาเป็นคนที่ nice มากๆครับแล้วก็ เขาไม่ได้แค่ให้ผมถ่ายรูปนะแต่เขาให้ทีมเรียกทีมทุกคนของผมมาถ่ายรูปกับเขารูปคู่ด้วยกันเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็โหน่ารักมากๆครับดีใจครับ
พี่วินก็เป็นแฟนคลับ
เป็นแฟนคลับครับแน่นอนครับไม่มีใครไม่รู้จักเขาแล้วมั้งครับผมว่าครับ
เอ อ
ดีใจค่ะที่เขายังจำ
ใช่เขาจำได้เขาบอกว่าเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมอะไร
เออ fulfill เลยไหมคะ fulfill
พี่ฟิลเป็น bro ฮะพี่ฟิลสนิทกันละ
เออ
<laughs> ผมสนิทกับเขาฝ่ายเดียว
พี่ขออนุญาตถามนิดนึงเห็นมีคลิปเราเป็น CEO มาขายเปิดรถขายของขายขนมเรา
ครับ
เออ
ครับช่วงนี้ส่งด่วนมันมาแรง
อ๋อ
เราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะทำมาการองส่งด่วน
เป็นไงคะผ่านไหม
<laughs> เรา
เรายังเป็นหัวแถวเหรอคะ
ด่วนไหม
ก็เหนื่อยมากฮะ
เออ
ทีมนั้นก็2-3 ชั่วโมงอยู่เหมือนกัน <laughs> แค่ไม่กี่วินาที
เออ
ครับผม
ระดับเรา CEO แล้วต้องมาทำแบบนี้เหรอคะ
ผมทำได้ทุกอย่างครับผมไม่เลือกงานไม่ยากจนครับ
อืม
เราต้องเป็นหัวแถวใช่ไหม
<laughs> ทำได้หมดครับเป็นหัวแถวครับ
เป็นไงคะพอเรามาทำเอง เรารู้สึกยังไงบ้างในฐานะที่แบบว่า CEO แล้วแบบมาทำเองอะมาส่งเองเออเอง
ลงมือเองหมดเลย
ก็
เราเป็นคนคิดคอนเทนต์เองด้วยไหมคะ
เออ
ก็จอนใช่เรา
อยากทำคอนเทนต์นี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่เราเห็นคอนเทนต์นี้
เออ
จากช่องหนึ่งแล้วเราก็เลยส่งให้ทีมบอกว่าอยากทำจังเลยอะไรเงี้ยทีมก็เลยจัดให้เลย
อ่า คือทั้งหมดมาจากพี่วินเลย
ใช่ ใช่ผมเป็นคนเริ่มเองเพราะผมอยากทำหาเรื่อง
เออ
มีแบบซีโอไปขับรถส่งด่วนเองได้ปะคะ
เออ
อุ๊ยอยากทำนะ
อ่าแล้วนะ
<laughs> น่าจะเป็นอะไรที่ใหม่
เออมีคนเห็นเราไหมตอนที่แบบว่าถ่ายทำแบบมาซื้อจริงๆหรืออะไรเงี้ย
ไม่เห็นครับเราถ่ายข้างในที่มันเป็นเหมือนที่จอดรถอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันต้องถ่ายหลายเทคถอยไปถอยมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
แล้วมีไหมคะคิดว่าจะออกไปแบบ public เลยอะไรอย่างเงี้ย
น่าสนใจมากอยากลองเหมือนกันเดี๋ยวลองหาวิธีดูครับ
อ่า ทางทีมมีห้ามห้ามไหมครับโอซีโอพักแน่อะไรอย่างเงี้ย
โอ้เขาอยากให้ทำมากกว่าผมไม่ค่อยทำ <laughs> ปกติเขาจะถ่ายแต่ผมไม่ค่อยยอมให้ถ่าย
อ่า
ครับ
ก็ถือว่าเห็นอีกบทบาทหนึ่งอีกคอนเทนต์หนึ่งของพี่วิ่น
ใช ใช่จริงๆก็ทำได้หมดทำได้หมดครับใช่
อืม
โอเค
ค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับขอบ
ขอบคุณมากค่ะ
ะ
คุณครับ